วันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เอ่อสวัสดีครับ เวลาผ่านไปเหมือนกับนกมีปีก <laughs> อ่าเร็วเหลือเกินนะ งานลุงก็ยังไม่ไปถึงไหน อันนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นงานสำหรับวันนี้ เป็น casing หรือโครงของตัวเทอร์ไบน์ อ่าขึ้นรูปยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เอามาทดลองดูก่อนว่ามันประกบเข้ากับตัว ไส้แกะไส้กลางของเทอร์โบไหม ก็ประกบกันได้ดี สำหรับแกนกลางของเทอร์ไบน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่ โครงนะครับสำหรับ รับ ไอน้ำจาก boiler เนี่ยเข้าไปฉีดใบพัด แล้วก็ออกมาทางด้านบนนะด้านบนที่มีเกลียวนะครับ ส่วนไอ้จุดที่มันไอ้น้ำเข้าเนี่ยลุงยังไม่ได้ทำนะ ก็คิดว่าจะทำ วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ก็คงจะเสร็จวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากนะ ถ้ามีปัญหาอะไรมากก็ต่ออีกวันนึง ก็เป็นว่าน่าจะจบ ตัวนี้เป็นเทอร์ไบน์ ความดันต่ำนะครับ ใช้ ความดันที่ประมาณความดันไอน้ำที่ประมาณ หนึ่งบาร์นะ หรือไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า บาร์ ก็สามารถที่จะให้กำลังวัตต์ได้ตามสเปค คือลูกค้าเขาต้องการวัตต์ไม่ต่ำกว่าห้าวัตต์ แต่ว่าลุงให้ไปเลย ตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบวัตต์ นะครับ ทำอะไรเอาสองคูณไปเลย ขี้เกียจมีปัญหามาก <laughs> อ่าโอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงคิดว่า เทอร์ไบน์ตัวนี้น่าจะผ่าน นะครับ ถ้าผ่านได้ก็จะเป็นเทอร์ไบน์ที่ อึดทนถึกตัวหนึ่งเท่าที่ลุงเคยทำมานะครับ อายุการใช้งานก็น่าจะเกินสิบปี โอเคครับ สวัสดีครับ